อยากจะขอให้ท่านผู้ชมร่วม รับร่างสดุดีวีรบุรุษผู้กล้าไปพร้อมๆกับผมข่าวนี้นะครับหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจัดพิธีรับศพวีรบุรุษทหารกล้านักรบพิเศษที่เสียชีวิตในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอย่างสมเกียรติครับ ที่สนามหน้าศาลายงใจยุทธภายในกองพลรบพิเศษที่ 1 ค่ายเอราวัณตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยพลตรีเดชาศรีมงคลรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการเพื่อนทหารนักรบพิเศษ และพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีกว่า 300 คนได้ร่วมพิธีรับศพสิบเอกจิรายุสอินทุมานวีรบุรุษทหารกล้านักรบพิเศษที่เสียชีวิตในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งถูกเคลื่อนย้ายส่งกลับหน่วยและภูมิลำเนาด้วยอากาศยานเฮลิคอปเตอร์แบบ MI-17 ของศูนย์การบินทหารบกซึ่งส่งตรงบินตรงมาจากมณฑลทหารบกที่ 25 จังหวัดสุรินทร์มาสู่จังหวัดลพบุรีท่ามกลางความเศร้าสลดครับ
จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 ค่ะ เกิดการปะทะกับฝ่ายตรงข้าม ทำให้สิบเอกจิรายุทธอินทุมาน ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิต ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันรักษาแผ่นดินไทยด้วยความกล้าหาญ สิริรวมอายุได้ 32 ปีค่ะ ทั้งนี้ค่ะ นายอำพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้กล่าวสดุดีวีรชนทหารกล้า ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของนักรบทหารกล้า ผู้เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดิน และรักษาความสงบสุขให้กับพี่น้องประชาชน ขอให้ดวงวิญญาณของวีรชนทหารกล้าไปสู่สุคติ และขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัว ญาติพี่น้อง และผู้ที่อยู่เบื้องหลังจงเข้มแข็ง ผ่านช่วงเวลาอันโศกเศร้านี้ไปได้ด้วยความภาคภูมิใจ ในเกียรติแห่งความเสียสละ วีรกรรมของท่านจะไม่มีวันสูญเปล่า และจะถูกจดจำตลอดไปในหัวใจของคนไทยทั้งชาติตลอดไปค่ะ ขณะที่รถขบวนเคลื่อนผ่านตัวเมืองลพบุรี ประชาชนชาวลพบุรี พร้อมกันมาดักรอถือธงชาติไทย เพื่อไว้อาลัยทหารกล้า ขณะกำลังเคลื่อนขบวนศพผ่านมาบนถนนวงเวียนเทพสตรี แม่ค้าลพบุรีถึงกับหลั่งน้ำตาค่ะ